ครับสวัสดีครับ วันนี้จะ พามาอัปเดต ติดตามผลตะโก ที่ปักชำควบแน่น ที่เปิดถุงไว้ วันนี้ก็ครบ ห้าสิบสอง วัน เดี๋ยวมาดูว่าอาการเป็นอย่างไรกันบ้างครับ และวันนี้ก็จะย้ายออกไปหาแดด เพราะว่าอยู่ที่นี่มันร่ม ดูว่ายอดยังไม่แตกดี น่าจะได้รับแสงไม่เพียงพอครับ ต้นนี้เปิดได้สี่สิบวันครับต้นนี้ ต้นนี้ ต้นที่เปิดก่อนก็คือต้นนี้ที่เคยลงคลิปไปแล้วครับ ต้นนี้ ตอนนั้นยังไม่แตกยอดตอนนี้ก็แตกยอดแล้วต้นนี้ นี่ก็คือต้นที่ ที่มียอดอยู่ก็เริ่มเริ่มแตกยอดขึ้นมาบ้างแล้ว เดี๋ยววันนี้ จะนำออกไปตั้งในที่กลางแดด จะได้รับแสงเต็มที่ จะได้แตกยอดได้ดีกว่านี้ครับ เพราะว่าอยู่ในนี้มันร่มอยู่ใต้ร่มไม้ ครับ เดี๋ยวดูชัดๆเลยครับ ตอนนี้ เน่าครับ ไม่ติด ตอนนี้ ไม่ติด สังเกตดูว่าตอใหญ่จะได้ผลกว่าตอเล็กนะครับ ตอใหญ่จะแตก กำลังแตกยอด แค่นี้ก็พอจะสรุปได้แล้วว่าการปักชำตะโกได้ผลครับ ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ